ไอ้น้ำมันออกมาเป็นเม็ดเลยไม่น่าเชื่อ
ลาลาลาค่ะ
ดูนี่ธรรมชาตินะ นี่ลานี่ แต่ลาเป็นต้น ไหน ห้าก็แบ่งแบ่งมาก็
มันไม่เปลี่ยนมันไม่เปลี่ยน
มันไม่เปลี่ยน
คนแบบกันแบบนึงนะ
เขาไม่เปลี่ยน
เขาไม่เปลี่ยนที่
เราไม่เต็มที่
ทำหมากเล่ง
นี่ไม่ใช่ว่า ลานี้มันได้ที่เดียวนี่มีแต่พีไม่ได้เลยนะเอาที่เดียวนี่ที่จะเรียกว่า
อันนี้มันเป็นสูตรดั้งเดิม
สูตรดั้งเดิมนะ
ถ้าเป็นดัดแปลงก็จะมี
เขา เป็นคนที่ไหนเมื่อก่อนนี้ อยู่ที่นี่นะไม่ใช่มาจากนครนะ
เป็นบ้าน เมื่อก่อนตอนเด็กๆอะป้าสะใภ้บ้านโน้นอะค่ะเขาทำทำเป็นมา
กี่ปีแล้วทำมาทั้งหมดนี้
ทำที่ทำเป็นจริงเป็นจังก็ประมาณ ก็โตมาเรื่อย
ครับครับ ลูกค้านี่ไม่ไปตามแต่ไม่กี่ กับลานี่แหละนะตอนนี้ลูกเรียนที่ไหนบ้าง
ลูกก็เรียนปริญญาตรีที่ราชภัฏกำลังจะจบเลยเทอมเดียวหนึ่งคนแล้วก็คนน้องก็อยู่ม หกค่ะ
โอ้ผลผลิตจากลานี่แหละนะ
ได้มาจากอันนี้เป็นส่วนใหญ่
ปริญญาหรือว่าปริญญา มันมันมันเทคมันอยู่ที่เทคนิคด้วยวิธีการ
ไม่ใช่ว่าใครคนไหนคนไหนจะมา
ต้องต้อง
ไอ้ขั้นตอนต่อไปก็คือว่าถ้าถ้าเหมือนว่าตั้งใจจะทำ ถ้าถ้าคือเหมือนเหมือนตอนบางครั้งก่อนจะมาอยู่ที่นี่ก็คือตั้งใจจะทำจากทำนาแล้วก็คือจะเป็นแม่ค้าซะส่วนใหญ่
โอ้ตัวนั้นสวย
ทำนาอย่างเดียว
ตัวนั้นสวย
ทุกอย่างบอกทำทุกอย่าง
กับลาด้วยนะ
ใส่ในน้ำมันราคาราคาหวยทำไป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  อันนี้ลาน้ำผึ้งเหมือนกัน ก็คือว่าขั้นจะได้น้ำผึ้งเลย อันนี้หวาน หวานมากราคา
น้ำผึ้ง
ปิดถุงไม่ได้
น้ำตาลน่าจะ
เครื่องใหม่
เท่าไหร่ขายถุงเท่าไหร่
อันนี้ขายถุงละห้าสิบบาทขายเป็นราคาส่งอะค่ะ
ห้าสิบบาทนะ ครับ
พอแข็งเสร็จแล้วเราก็ทำเสร็จแล้วก็ธรรมดาของเราเราก็ต้องปิดไว้ใช่ไหมคะ
อืม
เวลาในการที่มันจะเป็นสีแบบนี้คนคนทำก็ต้องเลือกด้วยค่ะ เวลาไปซื้อวัตถุดิบเป็นสีทองทองอะค่ะ
อืม
ตลาดจะชอบ
อืม เขาเรียกลาแผ่นนะอย่างนี้ลาแผ่นนะ
ถ้าขาวไป ค่ะ ลานิ่มลาแผ่น
ลาแผ่นนะ
ถ้าว่าสีมันแดงค่ะ
ครับครับครับ
ขึ้นทะเบียนโอท็อปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ
เขาจะรู้กันนะคะนาย
เขาจะรู้กันทำมาหลายปีแล้วส่วนมากก็จะรู้เลยอีปีนี้ฉันไม่ต้องสั่งนะ
แบ่งกัน
ก็ส่งเก้าสิบบาท ถ้าเป็นแบบนี้เราไม่ต้องทำอะไรให้เขาเลยก็แค่มายกยกไป
ก็เดี๋ยวคงจะได้ไปคุยกันเรื่องว่าออกแบบที่เป็นแบรนด์ของ เขาก็กินกันใหญ่เลยก็ถามว่าที่ไหนเขาว่าเอามาจากกระแสสินค่ะ
เกษตรสิดูที่มันมาติดตลาดนะมันจะติดตลาดได้เร็ว
ค่ะมันจะมี ส่วนที่เขาออกแบบอะค่ะเขาจะมา
ค่ะเดือนสิบเราก็จะมีออเดอร์เป็นลูกค้าของเราค่ะ อ่าคือทำกันมาหลายปีแล้วทุกๆปีเขาก็บอกว่าเออฉันไม่ต้องสั่งนะเดี๋ยวถึงเวลาก็เข้ามาเอาเองเลยค่ะหนึ่งเดือนนี้จะทำ ขนมลาได้ประมาณอ่าหนึ่งพันสามร้อยโลค่ะก็ ถ้าคิดเป็นราคาว่าโลละร้อยละร้อยส่งโลละร้อยอะค่ะก็ได้แสนกว่าบาทแสนประมาณแสนสามอะค่ะ
ต่อ
ต่อเดือนค่ะเฉพาะเดือนสิบอย่างเดียวค่ะค่ะแล้วมันก็จะมีผลพลอยได้ไปถึงเดือน หลังจากเดือนสิบอะค่ะอ่าอีกสักประมาณหนึ่งเดือนก็จะได้ประมาณอีกสี่ห้าหมื่น ค่ะเป็นผลพลอยได้เพราะว่าส่วนมากเขามาแล้วเขาค้างกันอยู่เขายังไม่กลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่คนที่มาแล้วกลับไปแล้วก็อ่าอยากได้ไปฝากยังไม่พออะไรก็สั่งเข้ามาค่ะ
ครับช่วงเดือนสิบเราทำขนมลาเพิ่มเท่าไหร่ ที่มีออเดอร์เข้ามาส่วนใหญ่เราต้องทำ
ปกติอันนี้ทำทำเดือนหนึ่งประมาณ
ปกติทำเดือนเท่าไหร่
สามหมื่นก็ประมาณสามร้อยโล ค่ะอันนี้ก็ทำเพิ่มอีกพันหนึ่งพันพันโลค่ะ
จากจาก
จากจากเดือนธรรมดาแล้วก็เดือนสิบเดือนสิบจะได้ประมาณพันสามร้อยโลค่ะ
พันสามร้อยกิโล
ค่ะ